ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ADB ระดมทุนกว่า สองหมื่น ล้านบาท เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในกลุ่มประเทศอาเซียน เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการระดมทุนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยการประชุมนี้จัดขึ้นที่เมืองกลาสโกว์สหราชอาณาจักร เพื่อตั้งแพลตฟอร์มที่บริหารจัดการธนาคาร ADB เป้าหมายคือการระดมทุนให้ได้ถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เบื้องต้นได้มาแล้วกว่า หกร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งโครงการที่จะลงทุนมีทั้งโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่มีคาร์บอนต่ำ โครงการที่มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในอาเซียน และโครงการที่เร่งฟื้นฟูตัวอาเซียนจากโควิด สิบเก้า โดยเน้นย้ำในเรื่องของสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งการอบรมครั้งนี้เกิดขึ้นในการประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ ยี่สิบหก หรือ ซี โอ พี ยี่สิบหก รวบรวมเงินได้จาก สี่ พันธมิตรหลักคือรัฐบาลอังกฤษจำนวน ห้าพัน ล้านบาท จากหน่วยงานรัฐอิตาลีโดยให้กู้ยืมจำนวนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท จากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท และสุดท้ายคือกองทุนภูมิภาคสีเขียวกว่า เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนกองทุนอาเซียนสีเขียวที่มีอยู่แล้ว สามารถช่วยอาเซียนได้หลายด้าน โดยแพลตฟอร์ม เอ็น จี อาร์ พี ที่ก่อตั้งขึ้นมีประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมหลายอย่าง คือสามารถช่วยเหลือด้านการเงิน ด้านเทคนิค รวมถึงลดความเสี่ยงในการลงทุน พร้อมทั้งกระตุ้นการจัดหาเงินทุนภาครัฐและเอกชน สำหรับโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว รวมไปถึงการสนับสนุนความพยายามของอาเซียน ในการบรรลุเป้าหมาย ด้านสภาพอากาศภายใต้ข้อตกลงปารีส ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับตลาดทุนสีเขียว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งความมุ่งมั่นของ ADB ในการเพิ่มเป้าหมาย การจัดหาเงินทุนและการสะสมสำหรับเงินทุนจากปัญหาเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ถึงกว่า สามจุดสาม ล้านล้านบาท ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้มั่นใจได้ว่าเงินกองทุนอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบห้าของโครงการจะถูกนำไปจัดการปัญหาที่เกี่ยวกับการบรรเทาและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม